ห้องเช่าผีเฮี้ยน ย้อนไป เมื่อสมัยที่ผมยังเล่นดนตรีหาเลี้ยงชีพ ยุคสมัยนั้น ร้านอาหารผับบาร์เฟื่องฟูมาก เศรษฐกิจรุ่งเรือง เงินทองหาง่ายใช้คล่อง สองข้างทางของถนนเกือบจะทุกสายของกรุงเทพและปริมณฑล จะมีร้านอาหารผับบาร์เรียงรายให้เห็นเป็นระยะระยะ ยิ่งหน้าหนาวช่วงปีใหม่ จะมีเทศกาลเบียร์มาเพิ่มรสชาติให้บรรยากาศสุนทรียิ่งขึ้น หน้าห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศ จะมีร้านเบียร์ยี่ห้อต่างๆ ทั้งเบียร์สดและไม่สดให้เลือกดื่มตามใจชอบ และทุกๆร้านไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะมีดนตรีบรรเลงขับกล่อมแขกเรือที่มาใช้บริการ จะเล่นดนตรีสดหรือเปิดเพลงจากเทปซีดีก็สุดแท้แต่ทางร้าน จะเลือกสรรมาให้บริการ เดินทางไปไหนมาไหน จะได้ยินเสียงเพลงทั้งไทยและเทศตลอดเวลา บ้านเมืองยุคสมัยนั้น เหมือนมีงานรื่นเริงตลอดทั้งปีเลยทีเดียวก็ว่าได้ ปีพ.ศ.นั้น ผมเล่นดนตรีประจำอยู่ที่ร้านสไตล์คันทรีเพื่อชีวิต อยู่เลยสำโรงไปเกือบๆจะถึงปากน้ำ ถนนเส้นศรีนครินทร์ ถือว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังในย่านนั้นก็ว่าได้ บรรยากาศร้านจะออกแนวคาวบอยตะวันตก ตัวร้านสร้างด้วยไม้ทั้งหลังมี2ชั้น ใหญ่โตพอสมควร ช่วงหัวค่ำจะเป็น folk song อะคูสติก จากนั้นจะเป็นวงใหญ่แนว sixty seventy และคันทรี ปิดท้ายด้วยวงดนตรีเพื่อชีวิต นักดื่มนักเที่ยวที่ชอบดื่มเบียร์จิบเหล้าเคล้าเสียงเพลง จะแวะมาอุดหนุนกันจนเต็มร้านแทบจะทุกวัน ยิ่งถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์แล้วล่ะก็ต้องจัดโต๊ะเสริมกันเลยทีเดียว เลยต้องเปิดสาขา2และ3ตามมา วงผมได้รับมอบหมายให้เล่นที่สาขา3ช่วงหัวค่ำ ร้านใหญ่โตมากทำด้วยไม้ทั้งหลังเช่นกัน มี2ชั้น จุคนได้หลายร้อยเลยทีเดียว ตั้งอยู่บนถนนเส้นไปบางปูแถวแถวซอยโอ่ง จากนั้นกลับไปเล่นที่ร้านแรกสาขา1ช่วง4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณ ทุกวันไม่มีวันหยุด ผมเลยต้องมาเช่าห้องอยู่ในซอยโอ่งใกล้ๆกับร้านที่ผมต้องเล่นช่วงหัวค่ำเพื่อเซฟค่าใช้จ่าย เป็นตึก2คูหาประมาณ3ชั้น ค่าเช่า1,000 กว่าบาท ผมเช่าอยู่ชั้น2ห้องอยู่ก่อนสุดท้ายประมาณห้อง2ห้องไม่แน่ใจ ที่เลือกเช่าห้องที่นี่ก็เพราะ มีเพื่อนนักดนตรีและพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเช่าอยู่หลายห้อง อีกอย่างอยู่ใกล้ร้านเดินไปทำงานได้ไม่ไกลนัก มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากร้านเลิกแล้ว ผมกับไอ้เหน่งเพื่อนนักดนตรีที่ร้าน ติดลมจะไปเที่ยวต่อยังไม่อยากกลับห้องพัก ตอนแรกไอ้เบิ้ม ซึ่งเล่นโฟกช่วงหัวค่ำจะไปด้วย มันเลยนั่งดริ้งรอ แต่กว่าร้านจะเลิกไอ้เบิ้มก็เมาหัวทิ่มไปแล้ว สรุปว่าไปไม่ไหว มันขอไปนอนพักที่ห้องผมเพราะไม่อยากกลับห้องเหมือนกัน ผมเลยเอากุญแจห้องให้มันไป วันนั้นกว่าผมกับไอ้เหน่งจะกลับถึงห้อง พระก็ออกบิณฑบาตแล้ว เลยถือโอกาสทำบุญไถ่บาปกันซะเลย พอไปถึงหน้าห้อง ผมกำลังจะเคาะเรียกไอ้เบิ้มให้เปิดประตู ไอ้เบิ้ม มันคงได้ยินเสียงผมกับไอ้เหน่งคุยกันหน้าห้อง มันเปิดประตูออกมาทำหน้าตาตื่นบอกว่า กูถูกผีหลอก ห้องมึงมีผีห้องมึงมีคนตาย มันพูดด้วยสีหน้าจริงจังหายเมาเป็นปลิดทิ้ง เฮ้ยไอ้บ้าผีเผลอที่ไหนกัน มึงเมามากไปหรือเปล่าวะไอ้นี่ ผมไม่เชื่อที่มันพูด คิดว่ามันพูดอำเล่นหรือไม่ก็เมาจนเพี้ยน จริงๆกูถูกผีหลอกจริงๆ กูนอนไม่ได้เลยกูไม่กล้านอนกูกลัวเฮ้ย มันยังยืนยันว่าถูกผีหลอกจริงๆไม่ได้โกหก มึงจะบ้าเหรอ กูนอนคนเดียวของกูอยู่ทุกวันไม่เห็นมีผีที่ไหนมาหลอกกูเลยตลกแล้วมึง แต่ไอ้เบิ้มมันก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามันถูกผีหลอกจริงๆไม่ได้พูดเล่น เลยขอไปนอนห้องไอ้เหน่งซึ่งอยู่ชั้น3ไม่กล้านอนที่ห้องผม หลังจากวันนั้นไอ้เบิ้มไม่กล้ามาที่ห้องผมอีกเลย ยกเว้นวันไหนมีปาร์ตี้เพื่อนๆมากันเยอะมันถึงจะกล้ามา และมันก็ยังพูดอยู่เสมอว่ามันถูกผีหลอกที่ห้องผม แต่ไม่มีใครเชื่อมันสักคนเห็นเป็นเรื่องตลกเหลวไหล ส่วนผมไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเพราะยังไม่เคยถูกผีหลอกสักที อาจเป็นเพราะกลับมาถึงห้องก็หลับเป็นตายเพราะความเมา จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากกลับจากร้านด้วยสภาพเมาปลิ้นเหมือนเคย เมื่อถึงห้องก็ทิ้งตัวลงนอนหมดสภาพนักศึกษา ตามปกติแล้วคนเมาหนักๆเวลานอนจะหลับเป็นตาย และจะไม่ค่อยฝันอะไร ส่วนใหญ่จำอะไรไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำ หลับลึกหลับยาว แต่แปลกวันนั้น ผมกลับฝันไปว่า ผมนั่งอยู่บนบ้านหลังหนึ่งบ้านใครก็ไม่รู้ เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงมีบันไดพาดขึ้น เหมือนบ้านตามชนบทสมัยเก่า หน้าบ้านอยู่ติดกับถนนทางเดินหมู่บ้าน ลักษณะเป็นดินทราย ผมเห็นเพื่อนๆนักดนตรีที่ร้านเดินมากับชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ผ่านหน้าบ้านที่ผมนั่งอยู่ ผมเลยตะโกนถามไปว่าจะไปไหนกันเหรอ มีเพื่อนคนหนึ่งหันมากวักมือเรียกผมให้ตามไป บอกว่ามาเร็วไปดูกัน ผมลงจากบ้านหลังนั้นแล้วรีบเดินตามไปทันที สักพักก็มาถึงบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงเช่นกันแต่หลังใหญ่กว่า มีรั้วไม้เก่าๆล้อมรอบ ตามมุมรั้วบ้านจะมีต้นกล้วยและต้นอ้อยปลูกอยู่เป็นหย่อมๆอยู่ห่างจากบ้านหลังที่ผมนั่งอยู่ตอนแรก ประมาณ 3-4 หลังคาเรือนเห็นจะได้ ทั่วบริเวณบ้านหลังดังกล่าวมีชาวบ้านเต็มไปหมดไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ เหมือนกำลังมีงานอะไรสักอย่าง ผมเดินตามเพื่อนๆและชาวบ้านขึ้นบันไดไปบนบ้านหลังนั้น ซึ่งมีชาวบ้านนั่งออกันอยู่ก่อนแล้วเต็มไปหมด สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังร่างร่างหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่บนเสื่อตรงมุมห้อง ที่ข้อเท้ามีโซ่ล่ามติดไว้กับเสาเรือน เป็นหญิงสาวผมยาวผิวขาว หน้าตาสวยแบบบ้านๆนอนหันหน้ามายังกลุ่มชาวบ้าน ซึ่งตอนนี้มีผมนั่งรวมอยู่ด้วย ทุกคนไม่มีใครพูดอะไรกันได้แต่นั่งมองกันไปมาอยู่อย่างนั้น เหมือนรอคอยอะไรสักอย่าง ขณะที่นั่งมองกันไปมาอยู่นั้น ผมมีความรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนั้นจ้องมองมาที่ผม ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้น ผมเริ่มใจคอไม่ดี มีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าไปทั้งตัว เหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง และแล้วทุกอย่างก็เป็นดังที่ผมรู้สึกได้จริงๆร่างหญิงสาวคนนั้น เริ่มบวมเปล่งขึ้นเปล่งขึ้นเปล่งขึ้นจนแทบจะปริแตกออกอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว น้ำเลือดน้ำหนองไหลเยิ้มออกมาทางรูขุมขน ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ วินาทีนี้ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุหน้าอกออกมา หายใจถี่รัวด้วยความกลัวสุดขีด ผมรีบสวดมนต์อย่างรนราน นึกถึงคุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อนในชีวิต อยากจะลุกขึ้นวิ่งหนีก็ทำไม่ได้ ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้เลย เหมือนผมกำลังถูกบังคับให้นั่งดูความสยดสยอง ผมได้แต่สวดมนต์เท่าที่ผมนึกได้อยู่ในใจเร็วเปลอ แต่ไม่ว่าผมจะสวดมนต์ยังไง ก็ไม่สามารถขับไล่วิญญาณไปได้เลย ยิ่งเพิ่มความสยดสยองขึ้นไปอีกทบเท่าทวีคูณ นั่นคือท้องที่บวมเปล่งจนแทบจะระเบิดออก เหมือนมีอะไรบางอย่างในนั้นพยายามจะออกมา มันค่อยๆแหวกท้องเธอออกจนแบะอ้า แล้วค่อยๆดันตัวออกมา คุณพระคุณเจ้า ภาพที่ผมเห็นนั้น เป็นเด็กทารกแรกเกิด กำลังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมออกมาจากช่องท้องหญิงสาวคนนั้น ตรงรี่มาหาผม ซึ่งนั่งตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ น้ำเลือดน้ำหนองเหนียวเหนอะทั่วร่างไหลย้อยเป็นทาง พอคลานมาถึงก็คว้าหมับเข้าที่แขนผม เท่านั้นแหละ ผมแหกปากร้องสุดเสียงด้วยความกลัวสุดขีด ปู่ช่วยด้วย ผมสะดุ้งลืมตาตื่นใจเต้นตูมตามเหงื่อกามแตกพลั่ก ขนลุกขนพองไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า นี่มันไม่ใช่ฝัน มันคือของจริง ผมถูกผีหลอกจริงๆ เพราะผมรู้สึกได้ถึงการสัมผัสที่แขนผมจากผีเด็กทารกนั้น มันเหมือนมีมือมาจับแขนผมจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นกลิ่นเหม็นเหมือนของเน่ายังตลบอบอวนอยู่ทั่วห้อง ที่ผมเรียกปู่ให้ช่วยคือปู่ของผมเองซึ่งท่านเสียไปแล้ว เพราะไม่ว่าผมจะสวดมนต์ยังไงก็ไม่สามารถขับไล่วิญญาณไปได้เลย และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องเรียกให้ปู่ช่วยแต่มันก็ได้ผล ไฟในห้องยังเปิดอยู่ แสดงว่าเมื่อถึงผมก็นอกไปเลย เวลาตอนนี้น่าจะตี 5ใกล้จะเช้าแล้ว ผมรีบขึ้นไปหาไอ้เหน่งที่ห้องชั้น3เพื่อจะไปขอหลบภัย ก็ไปเจอไอ้เบิ้มอยู่ด้วยพอดี เลยเล่าให้พวกมันฟังว่าโดนผีหลอกที่ห้อง เห็นไหม กูบอกมึงแล้วว่าห้องมึงมีคนตายห้องมึงมีผี ทีนี้มึงเชื่อกูหรือยังล่ะ ไอ้เบิ้มมันย้ำเตือนความจำที่มันเคยพูดไว้ด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม เชื่อยิ่งกว่าเชื่อเลยว่ะน่ากลัวชิบเป๋ง สงสัยวันนี้ต้องไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วว่ะ เช้านั้นผมเลยชวนไอ้เบิ้มไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดปากน้ำ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่วิญญาณหญิงสาวคนนั้นกับลูกของเธอ ซึ่งเธอน่าจะตายท้องกลม จะด้วยสาเหตุอะไรนั้นไม่อาจจะรู้ได้ เธอคงต้องการแค่ให้ใครสักคนทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพื่อจะได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี หรืออะไรนั้นก็สุดแท้แต่เธอ บังเอิญผมกับไอ้เบิ้ม มีเซนส์ทางด้านนี้อยู่แล้ว เลยติดต่อสื่อสารได้ง่าย แต่ก็เล่นเอาเกือบจับไข้หัวโกรนกันเลยทีเดียว หลังจากวันนั้น ผมก็ยังพักอยู่ที่ห้องเดิมไม่ได้ย้ายไปไหน ยังคงเล่นดนตรีหาเลี้ยงชีพตามปกติ ส่วนวิญญาณผีสาวกับลูกของเธอนั้น ก็ไม่เคยมาหลอกหลอนผมอีกเลยจนผมย้ายออก